สวัสดีครับสำหรับทริปนี้รถตู้เช่าเหมาหาดใหญ่ วี ไอ พี นะฮะจะนำทุกท่านมาชมเกี่ยวกับความงามของถ้ำอุไรทองนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ หนึ่งในสถานที่ที่ได้รับรองจากยูเนสโกนะฮะ ของอุทยานธรณีโลกสตูลหรือ Geopark นะฮะ ท่านใดสนใจจะมาเที่ยวสถานที่แบบนี้นะฮะติดต่อเราได้นะฮะเรามีรถตู้ วี ไอ พี รับรองทุกท่านนะฮะยินดีให้บริการฮะเดี๋ยวเราไปชมกันฮะว่าความงดงามจะเป็นลักษณะแบบไหนนะฮะถ้ำอุไรทองอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลครับผม
มาวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่สิบเจ็ดเนาะมันเกิดมรดกโลก ซึ่งก็อุไรทองเป็น ทำปลูง มันมีอ่าทำลูกสาวเรือทำเผา กระดูกมันโบราณ ซึ่งก็ สงครามโลกครั้งที่สอง สองพันที่ร้อยแปดสิบห้าที่ญี่ปุ่นจะผ่านเมืองกันเนาะ ผู้คุณบรรพมจะอ่าลบนี้มานี่เลยว่ามาเข้าทำ อ่าลบไฟที่ทำอุไรทอง หลายวันอันมีปลาโคยสะสม ที่มากินนั่นล่ะ ที่มันโบราณในการที่มันโบราณจะลาสัตว์ขึ้นไปกิน เป็นอาหารที่ ของมันเลยว่าเนาะ มีปลากระดูกที่มันทำดูกเลย อุไรทองแปลว่าทองอุไรก็แปลว่าทองเนาะมาสงครามครั้งที่สองนั้นอ่าผู้คนบรรพมจะ อุทองขึ้นสอนเอาไว้ ที่ทำอุไรทองนั่นแหละ <laughs>
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ
อ่าเราค้นพบซากอ่ากระดูกของ อ่าสัตว์ที่ว่ามนุษย์ถ้ำก็แต่เดิมมนุษย์ถ้ำเคยอยู่บนนี้นะครับผมอ่าในประมาณสักหกพันปีก่อนครับผมเรา เจอกระดูกของสัตว์ที่ว่ามนุษย์ถ้ำเอามาเป็นอาหารแล้วก็เป็นกระดูกที่ว่าเพราะว่าเราตรวจคราบเขม่าวฟันที่ผนังถ้ำไม่ไม่เจอแสดงว่าเขาทานดิบครับผม ครับผมก็คือกระดูกเมื่อมันมันยังไม่ได้ผ่านความร้อนมันจะอยู่ได้หลายพันปีครับผม